สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ศิลปกรรม คณะศิลปกรรมมขนะคะอ่า เอ บี Story อี พี สี่ ค่ะ เอามันเปิดได้ไหนล่ะนี่โอ้มันเลี่ยนหามึงเอ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานนะคะ ทุกคน อันตอนนี้เวลา สี่โมงครึ่ง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าดพี่น้อง ตอนนี้คนลงทะเบียนอยุ่หนีอ้างแล้วคือว่าฟ้าวมากค่ะแค่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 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 พี่น้องเต็มแล้ว มาแล้ว ต่อคิว สวัสดีค่ะ ถอดเกิบจองคิวบางเนี้ยถอดเกิบจองคิว บางเนี้ยบางเนี้ยวิธีการต่อคิวทำอย่างนี้เหรอพี่น้องสวัสดีค่ะ ป้าเพชรจังสี่เลยตีเรียกกันเลยตี เกิบไผเกิบมันจังสี่เลยบอก สวัสดีค่ะป้าพี่น้องนี่คือจุดลงทะเบียนนะคะแฟนคลับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วมาเตรียมตัวแล้ว รอแล้วนะคะคึกครื้นมากเลยหน้างานตอนนี้ ใครไม่มารีบมานะคะ คือมาก่อนมีสิทธิ์เลือกที่นั่งก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีบอสแคร์จำหน่ายที่หน้างานด้วยนะคะ แม่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ข้างในกำลังรีรันนะคะ สวัสดีค่ะ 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 อันนี้คือย่านบ่ได้นั่งหนามันบ่นี่ ในในบัตรมันไม่มีแบบว่าต้องที่นั่งเบอร์นั้นเบอร์นี้ไม่มีใช่ไหม ไม่มีคือไม่ใครมาก่อนคือต้องเลือกหมองนั่งทั้งหนาก่อนเลยเสียนบอป้าดพี่น้องมาเบิดแล้ว มีการแย่งชิงตำแหน่งกันเกิดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าดมาไล่กับมีแล้วเอาปืดพี่น้องต้องฟ้าวมาเด้อผู้ใดบ่มาต้องฟ้าวมา ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้าหรือสี่สิบนาที ต้องใครมาก่อนคือได้นั่งแถวหน้ามีสิทธิ์เลือกข้างหน้าก่อน อุ้ยแอร์เย็นดีใช่ปะ โอ้โห บ่เคยเห็นกันได้เห็นพี่น้องเอ้ยถอดถอดเกิบขาจองคิวแบบนี้เลยนะคะ นี่คือวิธีการจองคิวนะคะว้ายผมก็เคยเห็นค่ะ วิธีการจองคิวของ เอ บี นะคะ ถอดรองเท้าจองค่ะ ต่อคิวเลยนะคะ อย่าหลงคิวกันนะคะ